ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้หลังจากที่ทาง Ducati Thailand ได้กลับมาเปิดบริการใหม่อีกครั้ง ภายใต้การบริหารของทางโมโตเรอิตาเลียโนอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา พวกเขาก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์โมเดลต่างๆของทาง Ducati ที่พวกเขาจะทำการวางจำหน่ายในปีนี้ แถมยังมีการเปิดตัวเลขราคาของรถมอเตอร์ไซค์โมเดลเหล่านั้นเอาไว้แล้วเรียบร้อยด้วย โดยระบุว่าพวกเขาได้ทำการปรับตัวเลขราคาของรถมอเตอร์ไซค์โมเดลเหล่านี้บวกลบราวๆ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแต่ละคันจะถูกตั้งราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการไว้เท่าไหร่กันบ้าง เรามาเริ่มกันก่อนด้วยตัวรถในตระกูล Scrambler ซึ่งเป็นโมเดลที่มีราคาถูกที่สุดของ Ducati ในปัจจุบัน โดยตัวเริ่มต้นของมันก็จะเป็นตัวรถ Scrambler Icon Dark ที่จะถูกสนนราคาไว้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถูกกว่าเดิมประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ นอกนั้นในส่วนของ Scrambler Icon สีอื่นก็จะมีการปรับราคาเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทเป็น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขณะที่ตัว Night Shift เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่งจะเปิดตัวในฐานะโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะมีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัว Desert Sled ที่เป็นตัวยกสูง ก็จะมีการปรับราคาขึ้นเช่นกันนะครับ เพราะว่าตัวรถรุ่นนี้เนี่ยมีการปรับสเปคใหม่จากเดิม สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เป็น สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ขณะที่ตัว Desert Sled Fast House ก็จะเป็นตัวรถรุ่น Limited Edition ที่สนนราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นหกพัน บาท แล้วก็ในฝั่งพี่ใหญ่สุดของตระกูล Scrambler หากเป็น Scrambler หนึ่งพัน Dark Pro ที่จะเป็นรุ่นพื้นฐานก็จะมีการปรับราคาลงนะครับจาก ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เป็น ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ในส่วนของรุ่นท็อป Scrambler หนึ่งพัน Sport Pro ที่มาแทนตัว หนึ่งพัน Special ก็จะสนนราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าแพงกว่าเดิมไปพอสมควรนะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยสนนราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น หรือว่าง่ายๆก็คือมีการปรับราคาเพิ่มมาอีกราวๆ หกหมื่น กว่าบาทเลย ส่วนตัวรถในกลุ่มถัดมาก็คือตระกูล Hypermotard นะครับ ซึ่งตัว Hypermotard เก้าห้าศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะสนนตัวเลขราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเริ่มต้นถูกกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าราคาก่อนหน้านี้เนี่ยจะสนนตัวเลขอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากเป็นตัว Hypermotard เก้าห้าศูนย์ อาร์ วี อี ซึ่งเป็น Hypermotard สเปคพิเศษที่มีจุดโดดเด่นคือลวดลายกราฟฟิตี้ ก็จะสนนราคาเท่ากับตัว Hypermotard เก้าห้าศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบ นั่นแหละครับ นั่นก็คือจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ต่อมาคือตัวรถในตระกูล Super Sport เก้าห้าศูนย์ ที่ไม่ได้ถูกนำมาทำตลาดในบ้านเรามาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี แต่เดิมมันก็จะสนนราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พอเป็นตัวรถสเปคปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ก็จะสนนตัวเลขราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ตัวรถรุ่นนี้ยังไม่ได้ถูกนำมาโชว์ที่โชว์รูมนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากได้อาจจะต้องใช้เวลาในการจับจองสักนิดนึง ส่วนตัวรถในตระกูลถัดไปก็คือตระกูล Diavel ซึ่งตัวรถ Diavel หนึ่งสองหกศูนย์ รุ่นพื้นฐานก็จะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นจาก แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท เป็น เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ขณะที่ Diavel หนึ่งสองหกศูนย์ เอส ก็จะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งล้ ล้านสองหมื่นห้าพัน บาท เป็น หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งทางนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าตัวรถ Diavel หนึ่งสองหกศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีการปรับสเปคใหม่เล็กน้อยด้วยเช่นกัน ดังนั้นถ้าหากมันจะแพงขึ้นก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร และนั่นก็ยังรวมถึงตัวรถ X Diavel S ที่มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งล้านห้าหมื่นแปดพัน บาท เป็น หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทด้วย ส่วนตัวรถในตระกูล Naked Bike นะครับ ณ ตอนนี้ทาง Ducati Thailand ก็ได้มีการประกาศราคาไว้แค่เฉพาะในฝั่งของ Street Fighter วี โฟร์ เท่านั้น ซึ่งในตัวพื้นฐานจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นจาก แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็น เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และในฝั่ง Ducati Street Fighter วี โฟร์ เอส ก็จะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็น หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทด้วย ซึ่งสาเหตุที่ถูกปรับราคาขึ้นอาจจะไม่ใช่เพราะตัวรถถูกปรับสเปค แต่เป็นเพราะฐานการคิดภาษีในบ้านเราที่ถูกปรับใหม่เมื่อต้นปี ขณะที่ตัวรถในตระกูล Monster ทั้ง เจ็ดเก้าเจ็ด แปดสองหนึ่ง ไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อย ต่างก็ถูกยกเลิกการผลิตไปแล้วเรียบร้อย ต้องรอการเปิดตัว Monster รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นใหม่เท่านั้น แต่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราขออุบไว้ก่อนนะครับ ด้านตัวเลขราคาของตัวรถในกลุ่ม Super Sport แล้วก็ Superbike หากเป็นตัวรถ Panigale วี ทู ก็จะสนนราคาเท่าเดิมนั่นก็คืออยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งตัวรถที่เราเห็นที่โชว์รูมเนี่ยมีการปรับสีเป็นของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเรียบร้อย และในส่วนของ Ducati Panigale วี โฟร์ ก็ยังสนนราคาเท่าเดิมเช่นกันนะครับ นั่นก็คือจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าหากเป็น Panigale วี โฟร์ เอส ก็จะถูกปรับราคาขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ จาก หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็น หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท และสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ line-up สุดท้ายที่ทาง Ducati มีวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ในตระกูล Multistrada ซึ่งถือว่ามีราคาถูกลงแทบทั้งหมดนะครับ ไล่ตั้งแต่ Multistrada เก้าห้าศูนย์ เอส สีแดงที่ถูกปรับราคาลงจาก เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เหลือ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัวรถ Multistrada เก้าห้าศูนย์ เอส สีขาวก็จะถูกปรับราคาลงจากตัวรถสีเทารุ่นปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เหลือ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือตัวรถ Multistrada วี โฟร์ ที่ยังไม่มีกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทย แต่เราไปเห็นคันจริงมาแล้วที่โชว์รูมของ Ducati ซึ่งตัวรถรุ่นนี้จะสนนราคาเริ่มต้นถูกลงกว่า Ducati Multistrada หนึ่งสองหกศูนย์ เอส รุ่นเก่านะครับ เพราะว่า Multistrada วี โฟร์ รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ทาง Ducati Thailand นำเข้ามาวางจำหน่าย จะเริ่มต้นตั้งแต่ตัวรถรุ่น Standard เลย นั่นก็คือจะสนนราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จากเดิมที่ถ้าหากใครอยากได้ตัวรถในตระกูล Multistrada หนึ่งสองหกศูนย์ ก็จะต้องไปเริ่มต้นราคากันที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ในขณะเดียวกันหากเป็นตัวรถ Multistrada วี โฟร์ เอส ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของ line-up ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากตระกูล Multistrada ถ้าเป็นตัวรถสีแดงจะสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และถ้าหากเป็นตัวรถสีเทาก็จะสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งนั่นก็จะถือว่าถูกกว่า Multistrada หนึ่งสองหกศูนย์ ตัวท็อปรุ่นปีเก่าอยู่นะครับ นั่นก็คือตัวรถ Multistrada หนึ่งสองหกศูนย์ ไปปีที่จะสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยหากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะชมตัวรถคันจริง ก็สามารถไปดูได้เลยนะครับที่ศูนย์บริการของ Ducati ทั้ง สิบ แห่งทั่วประเทศ หรือถ้าใครอยากจะไปที่ศูนย์ใหญ่ของ Ducati Thailand by Italiano Motore นั่นก็คือศูนย์ Ducati Bangkok สุวรรณภูมิ ก็สามารถชมบรรยากาศภายในก่อนกันได้นะครับ เพราะว่าทางทีมงาน MotoRival ได้มีการถ่ายคลิปพาชมโชว์รูมใหม่ของ Ducati แห่งนี้เอาไว้แล้ว ยังไงก็เชิญคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนตรงนี้ได้เลย ส่วนในคราวหน้าพวกเราจะมีเนื้อหาสาระอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอีก ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ